ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไพ่ยิปซีกับความเข้าใจชีวิตนะคะ วันนี้เรากลับมาพบกับ Tarot Friday Exercise เป็น อี พี ที่ แปด แล้วค่ะ วันนี้แบบฝึกหัดง่ายและก็สามารถเปิดไพ่ได้ทุกวันเลยค่ะ เป็นแบบฝึกหัดที่นำมาจากหนังสือเซตที่เพิ่งชอบมากๆนะคะ ถือว่าเป็น Encyclopedia ของนักอ่านไพ่ทาโร่เลยค่ะ เซตนี้จะมีทั้งหมด สาม เล่มซึ่งหนาและก็หนักมากๆเลยนะคะ เล่มแรกชื่อว่า Tarot Fundamentals ค่ะ เล่มที่สอง ชื่อว่า Tarot Experience ค่ะ เล่มที่สามชื่อว่า Tarot Compendium นะคะ ทั้งสามเล่มนี้รวบรวมความรู้เกี่ยวกับไพ่ทาโร่ตั้งแต่ประวัติศาสตร์นะคะ แล้วก็การอ่านไพ่ตั้งแต่แบบง่ายไปจนถึงแบบยากมีทุกอย่างเกี่ยวกับไพ่ทาโร่เป็นซีรีส์ที่ชอบมากๆ แบบฝึกหัดวันนี้มาจากเล่มสองค่ะ Tarot Experience นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าแบบฝึกหัดวันนี้เป็นยังไงกันบ้าง แบบฝึกหัดวันนี้มาจากเล่มที่สองคือ Tarot Experience นะคะ หน้า สองร้อยสามสิบเอ็ด ค่ะ ชื่อภาษาอังกฤษว่า Improve Your Day หมายความว่าเราสามารถที่จะทำให้แต่ละวันของเราดีขึ้นได้ด้วยการเปิดไพ่ทาโร่สี่ใบนี้นะคะ ในหน้าจอของทุกคนจะเห็นทั้งหมด สี่ ตำแหน่งค่ะ ตำแหน่งที่หนึ่งอยู่ข้างบนซ้าย ตำแหน่งที่สองอยู่ทางขวา ตำแหน่งที่สามอยู่ทางล่างซ้าย ตำแหน่งที่สี่อยู่ทางล่างขวา คำถามสำหรับการเปิดไพ่วันนี้คือ หนึ่ง สิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกพึงพอใจในวันนี้คือเรื่องอะไร สอง จะทำอย่างไรให้เพิ่มความพึงพอใจได้นะคะ สาม สิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกไม่พอใจในวันนี้คือเรื่องอะไร และ สี่ จะทำอย่างไรให้เรานะคะ ลดความรู้สึกไม่พึงพอใจค่ะ วิธีเปิดไพ่วันนี้นะคะ จะช่วยทำให้เราสามารถที่จะลดความตึงเครียด แล้วก็ไปเพิ่มความสุขในแต่ละวันได้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างการตีความกันนะคะ สิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกพึงพอใจได้ไพ่หกไม้เท้าค่ะ หกไม้เท้าเป็นไพ่ของความสำเร็จชัยชนะหลังจากที่เราไปออกรบมาแล้วก็ได้รับความชื่นชมใช่ไหมคะ สิ่งที่ทำให้รู้สึกพึงพอใจในวันนี้ก็คือว่าฉันทำงานสำเร็จแล้วก็ได้รับการยอมรับด้วย แล้วก็ได้รับเสียงชื่นชมอาจจะจากเพื่อนร่วมงานเจ้านายก็ได้นะคะ ตำแหน่งที่สองจะทำอย่างไรเพื่อเพิ่มความพึงพอใจได้ไพ่สามถ้วยค่ะ แบบนี้ต้องฉลองนะคะ ถ้าอย่างนั้นเราก็ไปฉลองกับเพื่อนๆได้เลยค่ะ ตำแหน่งที่สาม สิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกไม่พอใจคือเรื่องอะไรได้ไพ่ Tower ค่ะ ไพ่ใบนี้เมื่อปรากฏในคำถามลักษณะนี้หมายความว่ามันต้องมีเหตุที่ไม่ได้ดั่งใจนะคะ ผิดคาดผิดแผนนะคะทำให้คุณรู้สึกหงุดหงิดนะคะ ตำแหน่งที่สี่ ถ้าอย่างนั้นจะทำยังไงล่ะ ที่จะลดความรู้สึกไม่พอใจได้ไพ่ Death ค่ะ ปกติแล้วไพ่ Death จะดูน่ากลัวใช่ไหมคะ แต่ถ้ามาปรากฏในตำแหน่งนี้แล้วไพ่ Death หมายความว่าคุณก็ให้มันจบปล่อยมันไปค่ะ ให้เป็นอดีตไปเรื่องที่มันไม่คาดคิดก็จบไปแล้ว มาเริ่มต้นใหม่กันดีกว่านะคะ วิธีเปิดไพ่วันนี้นะคะ สามารถทำได้ทุกวันง่ายๆ และจะช่วยให้เราอ่านไพ่ได้เก่งขึ้น รวมทั้งทำให้เรามีความสุขในการใช้ชีวิตแต่ละวันด้วยนะคะ คลิปนี้ขอลากันแต่เพียงเท่านี้ก่อน มาพบกันใหม่ อี พี หน้า Tarot Friday Exercise ค่ะ